แล้วบ่น้อมื้อนี้เนาะ สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังครับ
ตัดบักพริก
ตัดพริกดีใจค่ะ จ้างบ่นี่
ได้อยู่
สิไปไส
ถ้ามาติดตัด มาติก็สิได้หมู่มานอนอยู่พี้ได้
รับจ้างตัดบักพริกสิให้หมู่มานอนอยู่บ้านครับ
มีคนโทรหา นะ จับโทรศัพท์ก็บ่ได้เนาะ
มันสิแสบหำได้ลูก อันจับบักพริกแล้วไปจับ โอ้ย อย่าไปตัดออกหลายปานนั้น
โอเคอยู่ มีคนโทรหาแต่ว่ารับบ่ได้ ใส่ถุงมือ
ผู้ใดสิมานอนอยู่บ้านก็ว่า
หมู่มาติน
ผู้ใดจักคนลูก
ฮอสซอน ออดัม คอลลินส์ คนที่มาแต่กี้ ครับ
ตัดเบิดหั้นแล้วเขาค่อยสิได้มานอนเด้อลูกเด้อ
ครับ
3 ทุ่มก็บ่แล้วดอกมาติน
เดี๋ยวมาดิโทรหาคำหลามาซอย
คำหลาออกไปเล่นข้างนอก
มาตินฮู้
ค่ะ ให้ตัดบักพริกค่ะ ว่าสิให้หมู่มานอนนำ แม่ก็เลยบอกว่าให้ตัดบักพริกแล้วก่อน พุ้นละประมาณ 4 ทุ่มพุ้นละค่อยสิแล้วถ้วยนี่
เฮ็ดยากก็ยากเนาะ
ยากดอก ได้หลายแล้วเด้ล่ะ
มาตินฮู้ เป็นโดนเนาะ
เฮ็ดเป็นบ่ครับ เฮ็ดเป็นบ่จ้า นี่แหละสิมาเป็นลูกสะใภ้แม่ดาวก็ต้องตัดบักพริกให้เป็นเด้อจ้า บอกเด้อลูก
ฮะ
รับสมัครลูกสะใภ้ว่าจั่งซี้ รับสมัครผู้สาวมาตัดบักพริกซอยบ่ ผู้สาวบอก
ถ้ามีคนอยากมาซอยก็มาซอยเถอะแม่ เฮ็ดยากก็ยาก มันจะบ่ได้สิจ่มดอก ถ้ามีคนมาซอย เฮ็ดยาก เฮ็ดโดนก็โดน
ตัดเป็นเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเด้อ ว่าเฮ็ดบ่เป็นตินี่ เฮ็ดเป็นบ่ซุอย่างเด้อนี่ แต่ว่าเล่นน่ะที่หนึ่ง เนาะลูก
ครับ
แม่เอิ้นผู้บ่าวแม่มาซอยได้บ่ลูก
ผู้ใด
เอานั่นล่ะ เพื่อนบ้านนั่นล่ะ
ผู้ใด เขาตายแล้ว บ่มีผู้ใดดอก
ฝากตัด ฝากตัด พี่หลอกนะ ตัดดีๆ
เพื่อนบ้านตายแต่โดนแล้ว
ต้องไปออกกำลังกายแล้ว แต่มาตินจ่อยแล้ว
โอเค ว่าแต่บ่ได้จ่อย
ตัดดีๆครับ ตัดดีๆ นี่เห็นบ่นี่ เก่งหมดซุอย่างคือกันได้ลูกแม่ดาวนี่
มีคนโทรหามาตินหกเทื่อ